แล้ว นี่ไงดาว นี่ไง นี่ไงเม็ดเดียว
Killing spree!
นี่
Killing spree!
ไงนะครับก็ได้มาสวัสดีนะครับวันนี้เรามาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นสุ่มทีมไต่แรงกันให้ท่านผู้ชมดูนะครับซึ่ง คลิปคลิปต่อไปนี้นะครับก็คือตอนแรกนะครับผมจะมาทำคลิปหา เอส วี ดี ตามที่ ตามที่ท่านผู้ชมขอมากันนะครับก็คือมีคนขอผมให้เล่น เอส วี ดี นะครับนะซึ่งแต่มันคลิปนี้ดันไม่เจอครับแต่คลิปนี้กายต้องมาแบกทีมแทนนะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับเนาะโอเคไป let's go นะครับก็แต่ก็เนาะ สำหรับใครที่รอให้ผมเล่น เอส วี ดี ก็รอหน่อยแล้วกันนะครับปืนมันหายากเนาะ มันไม่ได้หาง่ายๆนะครับอืมถ้ามัน drop ตามพื้นมันก็ง่ายแหละแต่ถ้าแต่ถ้า คือปกติปืนที่ drop ตามพื้นก็หายากแล้วนะครับนะเออยิ่งรอบนี้ต้องหาจากตู้หรือ airdrop อีกโอ้โห นะครับก็เนาะเอาเป็นว่าไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะไป let's go โอเคนะครับมาตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมก็จะลงแยกนะครับนะ โอเคผมไปลงโมเฮาแล้วกันนะอืม เมืองนี้น่าจะเล่นง่ายนะครับ ถ้าไม่ถ้ามันไม่โถมกันนะนะ โอเคซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าตึงในระดับหนึ่งอยู่นะครับนะ
ตายปะวะ
โอเคผมมาลงตรงนี้แล้วกัน
ตัววะ
ทำในแถวนี้ขอบขอบไปก่อนนะ เราจะไม่รีบนะ ไม่รีบ
ของอยู่นี่
โอเค เออเออตก โอเคนะครับมา โอเคถ้าแต่ถ้าเราไม่ไม่เจอก็เล่นสกาไปก่อนแล้วกันนะครับอืมเกมนี้เล่นสกาไปก่อน ปืนนี้เราถนัดอยู่นะ มีตัวนะผู้ชม นู่นเขาอยู่ไหนนะ ไหนวะ นี่ไง นี่ไง ยิงอะไรครับหนู โอเค งั้นเกมนี้เดี๋ยวผมเล่นคู่กับ เอ็ม พี สี่สิบ แล้วกันเอ้ย เอ็ม พี ไฟว์ แล้วกันนะครับ ไม่ค่อยได้จับเลยนะโอเค เอส วี ดี ก็ผมเล่นขอไม่เลือกแล้วกันนะเพราะว่า เอส วี ดี มันมีสองแบบก็คือ เอส วี ดี ที่สามารถเจาะไอวอลได้กับธรรมดานะครับซึ่งก็มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันครับก็จะได้อันไหนก็เอาอันนั้นแหละนะครับ แต่ถ้าได้ เอส วี ดี X ก็ดีนะครับก็มันก็เพราะว่ามันก็ได้ดีกว่าธรรมดานิดหน่อยนะครับเพราะว่า เอส วี ดี X ก็แค่เจาะไอวอลแรงขึ้นเฉยๆนะครับนะอืม จะยิงทะลุไอวอลแค่นั้นนะครับ ถ้าถามว่ามันแตกต่างกันมันก็ไม่ค่อยหรอกนะครับเพราะบางทีแม่งถึงเจาะไอวอลได้แต่แม่งก็โคตรเบา <laughs> บางทีก็เจาะไม่เข้าด้วยนะประเด็นนะครับมันยิงบางทีก็ยิงทะลุไม่ไม่เข้าไอวอลด้วยนะครับ
เอ้ยซองยาวไม่มีเลยวะไม่เจอเลยวะ
โอเค เอ็ม พี ไฟว์ ผมไม่ค่อยจับด้วยดิ เอส พี ดี ผมก็ไม่ค่อยคมนะ <laughs> ไอ้ที่ปืนที่ท่านผู้ชมขอมาเนี่ยผมแทบไม่คมสักอันกันเลยนะ อืม อ่า ส่วนสไนนะครับ ใครที่ขอสไนเนี่ย เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ สำหรับสไนเพราะว่าขอเอาไปฝึกก่อนแล้วกันนะ เก็บไปฝึกเนาะ อืม เพราะฉะนั้นก็ขอดองไว้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ขอสไนนะครับ แต่ แต่เดี๋ยวจะพยายามมาเล่นให้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ตอนนี้เนาะ ขอไปซุ่มฝึกก่อนแล้วกันนะครับ อืม ครับ ต้องเข้าใจนะว่าคนไม่เคย ไม่ค่อยได้จับสไนมา มาเล่นสไนมันก็จะอาจจะน่าเบื่อนะครับ เพราะมันจะยิงว่าวทั้งคลิปไงนะครับ อืม มันก็ไม่ดีเนาะ ยิงว่าวทั้งคลิปเนี่ย โอเคนะครับ ถ้างั้นถ้า ถ้ามันยังไม่เจอ เอส วี ดี งั้นผมเล่น Woodpecker ไปก่อนแล้วกันนะ เออ <laughs> จะเล่นมาสามคลิปแล้วนี่ นะครับ เพราะว่า Woodpecker เนี่ยผมน่าจะยิงได้ดีสุดแล้ว เพราะกระสุนมัน มันกระสุนมันรู้สึกตรงนะครับ แล้วก็มันยิงมันลั่นเร็วกว่าด้วยนะครับ ผมชอบปืน one shot ที่มันลั่นเร็วๆนะ อย่าง เอ ซี นี่ก็แนะนำเอาไปอัดตัวนะครับ เอ ซี เนี่ย เอ ซี กับ เอส วี ดี นี้ถ้าไม่ ถ้า ถ้าจะเอาแนะนำเอาไปอัดตัวนะครับ แรงมากนะครับนะ ถือว่าแรงอยู่นะ แต่ เอ ซี น่าจะแรง แรงสุดแล้วมั้ง ไม่รู้นะครับ แต่สองปืนนี้มันลั่นช้าทั้งคู่ไง ผมไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะ ถ้าเลือกผมเลือก Woodpecker นะครับนะ โอเค Woodpecker มาก่อนแล้วกันนะ มันก็คล้ายๆนะครับ เออตก โอเค งั้นเราจะไปตรงนี้นะครับ อุ้ย ตรงนู้นมีตัวว่ะท่านผู้ชม ไปดีเปล่าวะ มาเข้าชุบด้วยนะ แต่ตู้มันใกล้สุดเรามีแค่ตรงนั้น เราก็ต้องไปดูนะ ยังไงก็ต้องหา airdrop เอานะ เฮ้ย มีตัว ท่านผู้ชม ตรงข้างล่างเรามีตัวด้านขวานะครับ
มีตัวแน่ต้น
ถ้าผมมีพี่ผมยิงเพื่อนมันตายไปตัวแล้ว มันโหนสลิงมาผมเลยสวดเอาซะ
มีตัว
เขาอยู่ไหนวะท่านผู้ชม ผมไม่ได้ยินเสียงเลยวะเออนี่ไง อุ้ยเหลือง
Double kill.
โอ้โหเอาซะผมตกใจหมดเลย ดีนะผมจุกอยู่ตะกี้ โอเคไป ได้อยู่นะ อืม แล้ว แล้วผมกดลิงทำไมวะ อืม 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 นี่ไง ยิงอะไรครับอืม
ยังไงต้นอยู่ข้างบนนู่นไง
Triple kill.
ซ้ำก่อน
คนไหนพี่
นี่ไง โอ้โห เหลืองคมๆเลยนะ อืม ผมไม่ค่อยได้จับปืนนี้เท่าไหร่นะ
Quadra kill.
อาจจะไม่ค่อยคมนะ โอเค รอให้ชินก่อน รอให้ชินก่อน
ตายยัง
อืม ไหนอีกวะ อืม ไม่โดน เห็นตัวแล้วนะครับ น่าจะเหลือคนสุดท้ายปะ
อ่าตรงพี่ก็มี
นี่อ้าวอันนี้ตีใหม่อะดิอันนี้จะเป็นตีใหม่นะครับไม่รู้เขายังมีอีกหรือเปล่าผมกลัวบนเขามีอีกนะ
ต้นมาดิต้น
อืม ว้า
โอเค
Dominating.
แตกนะครับกินเห็ดก่อน
ยิงทีดิเพื่อนยิงทีเนี่ยตรงแพงนู้นน่ะ
โอ้วงแม่งบีบรัวๆเลยผมว่าผมไม่ได้ไปตู้นะงั้นผมรอ airdrop ตกแล้วกันนะครับนะเอ้ยไม่ใช่ airdrop เลยเออทั้งรอทั้ง airdrop ทั้งตู้ตกนะอืมโอเค
เออเพื่อนมันลงมา
ข้างล่างมีตัวอีกโอ้ตีหนึ่งชิบหายละอือหือลากไม่ติดโอเคข้างล่างมีตีหนึ่งนะครับ
เปิดล่าดิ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 เหลือตัวนึงเปิดล่าดิ
ไม่โดนเลยเว้ย
Hitless mission accepted.
ไหน
เอ้ย
Unstoppable.
โอ้โห
ไอ้ต้นต้นเพื่อนทีต้น
ผมก็ไม่คิดว่าตีนี้เขาจะยิงแรงขนาดนี้นะโอ้ผมพลาดเองท่านผู้ชมอือหืออุตส่าห์เก็บไปหกตัวแล้วนะเพื่อนจะชูผมไหมนี่
เอ้ย ทำไมไม่หมดวะ
อ๋อเอาเพื่อนเพื่อนผมได้ปะอ้าวเรียบร้อยนะเพื่อนไม่ชุบเฉยงงกับเพื่อนว่ะอะไรของเขา เขาน่าจะไม่รู้ว่าผมตายมั้งนะครับเห็นเขาแบบแลกของนะครับเขายังไม่ได้สังเกตนะโอเคไม่ดับตรงนู้นนะครับโอ้ไมตี้นะไม่ยิงผมแรงจังวะมีสองเม็ดผมนี่แตกเลยนะครับโอ้โหเสียดายของจัดเลยผมก็ไม่คิดว่าเขาจะยิงแรงขนาดนี้นะโอ้ผมก็ไม่คิดว่าผมจะพลาดเอ๊ะ
ใครเขาให้บ่หรือว่าไปบ้านย่างก่อน
โอเคผม ผมยังไม่ไปเก็บแล้วกันความชัวร์นะครับเอาปืนมาก่อนโอเค
เอาบ่
เกมนี้อาจจะไม่ได้เล่นตามที่บอกนะก็จะเล่น เอ็ม พี ไฟว์ นะครับแต่เราแตกซะก่อนนะครับผมก็ไม่คิดเขาจะแรงยิงแรงได้ขนาดนี้นะ
นะ
โอ้โหแรงจริงขอให้มี เอส วี ดี โอเค เอส วี ดี มากเลยเอาสไนมาก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยมีคนขอมาพอดีงั้นก็เล่นเล่นไปก่อนแล้วกันนะแต่ผมไม่คมนะบอกไว้ก่อนนะครับ <laughs> โอเคอืมแล้ว เอส วี ดี ตู้ตกมันเท่าไหร่วะผมไม่รู้นะเก็บเหรียญไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคมีตัวรู้ใช่ตี้ที่ฆ่าผมหรือเปล่านะอืมตัวเล่นปืนวูดแพคเกอร์ป่ะเสียงอย่างนั้นน่าจะใช่นะเขาใส่กันอยู่นะนี่ร้านคมๆเฮ้ยมาร้านผมอือหือ
โอ้ยเอ้ย
โอ้โหโอ้โหไม่เจาะละไอวอลจะหนาเลยเอ้ยมีตัวมา
เพื่อนชุบก่อนแล้วว่าเพื่อนผมจะแก้แค้นมันเพื่อน
ตัวมาผม
ขอเลยตัวเนี้ยตัวอยู่บนป้อมขอเลย
อืมเขายิงผมได้เหรอนี่แตกซะ อืม damage มัน bug คุณผู้ชม
Rampage!
เยี่ยมจริงๆนะครับ damage bug โอ้โหยาใหญ่เจ็ดกล่อง
เพื่อนยิงสโคปไว้ก่อนดิเพื่อน
ไปเอามาจากไหนวะ
Need equipment.
นี่เอาสามไม่ติด มีตัวใหม่ อู้
Skill on cooldown.
ตายแล้วตาย แต่โดนเหลี่ยมมันบนป้อมเสียทรงเลยคือ
โอ้โห เชี่ยเกินไปท่านผู้ชม
มีตังค์มีตังค์บ้างไหมเพื่อนขอตังค์ซื้อเกาะหน่อย เกาะแปะ
โอ้โห
เหี้ยเกาะแปะ
โหมซะแบบดีนะผมเก็บยามาเยอะ
ของอยู่นี่ I want it, thanks.
เขาไม่รู้เขาจะดักอยู่หรือเปล่านะ มันนอกวงแล้วด้วยนะครับ ผมมีที่ที่ดีทั้งสามอันเลยเหรอ
Thanks.
เจอเราดีดเลยละกัน มีตัวตรงไอ้ดอกข้างล่างนะครับ โอ้เกมนี้ผมจะได้เล่น โอ้โห เชื่อไหมของจริงครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้ แม่งดีดมาไอ้วอลผมไม่มีด้วยนะประเด็นน่ะ อืมผมก็ว่าทำไมเขาปาระเบิดแม่งโหมผมสยับเลยนะฮะ
ไม่มีรอยตีนขึ้น
ที่แท้ตีหนึ่งนะครับ นี่เขาลงนี้พอดีนะครับ นอนทำไมจ๊ะ นี่นอนทำไม
Killing spree!
โอเคซุบซุบ โอ้โหเกมนี้ผมไม่ได้เล่นผมเอ้ยไม่ได้เล่น เอส วี ดี เลยนะครับ ถ้าหาไม่เจอขอ ถ้าเราไม่ได้เล่นก็ต้องผม ถ้าผมไม่ได้เล่นก็ขอไปด้วยโอเค ผมเจอไอ้ตีนั่นแหละ อืม ไม่โดนเลย ถอยแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยอยู่บนป้อมโถ่เอ้ย
อืม
โถ่ไม่เห็น
ตัว
ตายโง่จะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนวิ่งวิ่งไปเอาไอ้วอลตั้งตรงศพผมให้หน่อยได้ปะ อยู่บนป้อม
นี่ไง
Killing spree!
โอเค นี่เล่นไปเรื่อยเลยนะครับ โอ้เราไม่เจอตัวตกเลยนะ โอเค เกมนี้ผมน่าจะไม่ได้เล่นจริงๆนะครับ เดี๋ยวเกมหน้าแล้วกัน
Killing spree!
แตก เดี๋ยวผมมาแก้มือให้เกมหน้านะครับ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังบวกกันมันเลยเพื่อน
ศพใครวะ ศพเพื่อนเหรอ ผมไม่ได้เก็บซองชาร์จ ไอ้ซองยาวเข้าไปนะ
เฮ้ยลูกกระสุนลูกกระสุนไม่มี
นี่นี่นี่เพื่อนนี่นี่
Head there.
ผมไม่มีไอ้วอลโหไอ้วอลลูกเดียวนะ ละ นี่ไงดาว โลลาสเหรอ โอ้เขาชุบกัน
เฮ้ยไอวอลไม่มีเล่นโอ
เขาจะชุบกันได้นะครั้บ แม่งเอ้ย แต่ยิงแดงเถื่อกเลย
โอ้ยเอ้ยไม่มีไอวอลเล่น
ผมชุบเพื่อนไม่ได้จริงๆนะ ผมก็ไม่มีไอ้วอลเหมือนกันครับต้องเราต้องขึ้นป้อมให้ได้นะตอนนี้ โอ้โห โอ้นึกว่าศพนี้จะมีของซะบ้าง อืมผมขึ้นป้อมเลย วิวเพเกอร์นะครับ นี่ไง เจาะก่อน อืมชุบกันอีกแล้ว เก่งกันจริงๆตี้นี้ นี่ไงอัดตัวแตกซะ โอเค นี่ไงเม็ดเดียว นี่ไงหมดเรียบร้อยครับ โอ้โหเกมนี้ไม่เจอ เอส วี ดี จริงนะครับเนาะ กะจะเล่น เอส วี ดี นะแต่เราไม่เจอเลยนะครับนะโอเคไม่เป็นไรนะครับเกมนี้ถือว่าก็ก็ดีนะครับนะ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมมาหาเดี๋ยวมาแก้มือเกมหน้านะครับจะพยายามหาให้เจอนะคือปืนมันค่อนข้างหายากแล้วก็ยิงยากด้วยนะครับนะ ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกมนี้เนาะก็มีพลาดรอบนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ ถ้าผมไม่ไปติดซ้ำศพแต่นะผมก็ไม่น่าพลาดหรอก นะครับโอเคเนาะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.